ดีปีใหม่นะคะ ห่างหายไปหลายวันเลยนะคะ ช่วงหลังปีใหม่ก็อีก็มีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมที่ยุวพุทธ 04 อยุธยานะคะ ก็ 8 วัน 7 คืน
สำหรับคอร์สนี้เป็นคอร์สปฏิบัติเข้ม พระวิปัสสนาจารย์คือท่านเจ้าคุณพระภาวนาเขมคุณ หรือหลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสีจากวัดมเหยงนะคะ ท่านก็เมตตาสอบอารมณ์ด้วยตัวท่านเองนะคะ ในทุกๆวัน สำหรับคอร์สนี้ต้องขอบพระคุณพี่หนก คุณอำนวยพรเหรียญทองเลิศมากๆนะคะ ที่ทำให้อีได้มีโอกาสเข้ามาในคอร์สนี้ สถานที่ทุกอย่างสัปปายะมากๆ เป็นกุฏิพักเดี่ยวนะคะ ก็สำหรับกุฏิที่อีพักก็มีอะไรให้ได้กำหนดรู้ กำหนดเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ ไว้มีโอกาสค่อยเล่าให้ฟังนะคะ ช่วงเช้าตรู่ของ 3 วันสุดท้าย เจ้าหน้าที่ได้พาพวกเรามานั่งที่สวนธรรม สวนป่านะคะ ซึ่งบรรยากาศช่วงเช้าดีมากๆเลย ปฏิบัติสงบและได้สมาธิมากเลยค่ะ
เช้านี้ก็เป็นบัลลังก์สุดท้ายที่ได้เจริญภาวนานะคะ ก็น้อมบุญมาฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็เตรียมที่จะตักบาตรเช้ากัน เดี๋ยวเราไปร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกัน ตักบาตรด้วยกันนะคะ
ขอน้อมบุญกุศลทั้งหมดที่ได้เข้ากรรมฐานทั้งหมด 8 วัน ให้กับทุกท่านได้มีส่วนในบุญด้วยกันทั้งหมดด้วยกันนะคะ
แล้วก็ได้ไปทำบุญ
หลังจากออกกรรมฐานในวันรุ่งขึ้น พี่หนกคุณอำนวยพรเหรียญทองเลิศนะคะ ก็ได้เมตตาชวนอีไปตักบาตรทำบุญ ถวายแด่หลวงพ่ออินทวาย แล้วก็พระสายกรรมฐานเจ้าวาดหลายๆท่านนะคะ ก็เป็นบุญที่สุดเลยน้อมบุญให้กับทุกๆท่าน แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวของคุณอำนวยพรเหรียญทองเลิศอย่างยิ่งเลยนะคะ
แล้วก็ได้กลับมาพักผ่อน วันนี้ก็ได้กลับมาช่วยงานที่อภิธรรมที่วัดยานนาวานะคะ อัปเดตให้ฟังนิดนึงนะคะ รอติดตามชมคลิปต่างๆของอภิธรรมบัณฑิตด้วย แล้วก็ของทริปอีสานด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ้าเคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะได้กลับไปตัดคลิปให้ทุกท่านได้ชมกัน รวมถึงของวัดยานนาวาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมบรรยากาศในงานด้วยกันนะคะ